อ่ะครับ เดี๋ยวมาวันนี้นะครับค่ำแล้วนะครับ จะมาทดสอบบินนะครับลำนี้ ไม่ได้บินมาหลายวันแล้วนะครับ ว่าจะทำคลิปหลายวันแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องบินสำเร็จรูปนะครับ จากโรงงานนะครับ เป็นค่าย เอ็กซ์ ไฟ นะครับ เป็นมอเตอร์คู่นะครับ brushless นะครับ ตัวนี้พี่ลูกค้าส่งมาให้นะครับ คือผมไม่ได้นำเข้ามาขายนะครับ พี่ลูกค้าส่งมาให้ setup นะครับ กับรีโมทของพี่แกนะครับ ลำนี้นะครับ ลง gyro นะครับ ลง gyro ไปในตัวนะครับลืมบอกนะครับ เครื่องบินตัวนี้นะครับ มันเป็นชุด พี เอ็น พี มาจากโรงงานนะครับ พี เอ็น พี มาจากโรงงาน หลายคนอาจจะยังสงสัยนะครับ พี เอ็น พี คืออะไร พี เอ็น พี ก็คือชุดไฟนะครับ ชุดไฟที่เขาติดตั้งมาให้กับตัวลำเลยนะครับ พร้อมบินเลยนะครับ ก็คือซื้อแบตแล้วก็ receive บินได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น speed ตัวเล็กนะครับ ยี่สิบ แอมป์นะครับ สองตัวนะครับ มอเตอร์เป็น brushless ขนาดเล็กนะครับ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ หนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งแปดศูนย์ห้า นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่นะครับ สวยทีเดียวนะครับ servo สี่ตัวนะครับ เป็น servo ดิจิตอลด้วยนะครับ ตัวเล็กนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ก็เป็นแบตสามเซลล์นะครับ ที่ใช้บินนะครับ เป็นแบตสามเซลล์ตั้งแต่ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ แปดร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ คือไม่ไม่ไม่ควรจะเกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เพราะว่าช่องช่องที่ใส่แบตมันไม่ได้กว้างมากนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็น <coughs> ตัวเล็กนะครับ นี่นะครับ ขนาดเล็กนะครับ แปดสิบห้า เซนนะครับ แปดสิบห้า เซนโดยประมาณนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ นี่นะค่อนข้างจะโอเคนะครับ ใส่ท้ายรถใส่อะไรไปได้ค่อนข้างจะสะดวกนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดในตัวด้านในกันบ้างนะครับอ่าครับ เดี๋ยวมาดูสัดส่วนคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นช่องสำหรับเปิดใส่แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เขาทำมาให้จากโรงงานเลยนะครับ <coughs> นี่นะครับ ช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ ด้านในนะครับ จะเห็นเห็นไหมนะครับ จะเป็น gyro นะครับ วาง gyro นะครับลำนี้ นี่นะครับ จะมีตีนตุ๊กแกมาให้นะครับ ส่วนสล็อตกั้นตัวนี้ผมทำเพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อกันแบตเตอรี่ไหลนะครับ นี่นะครับคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวมาดูการใส่แบตนะครับ แบตเตอรี่ผมจะใช้ตัวนี้ในการทดสอบนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับอ่าครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่นะครับ ไจโรด้านในนะครับ สังเกตได้ว่านี่นะครับ นี่นะครับ เวลาขยับจะมีเสียงไจโรนะครับ นี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ด้านในนะครับคร่าวๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ปิดฝานะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูรีโมทนะครับ ที่ผม set up ไว้นะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ rudder นะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูการบินกัน อ่าครับ เดี๋ยว คือมาคนเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะมา อ่า ตัวนี้ <laughs> บังเอิญมือไป ค้างตัวคันเร่งไว้นะครับ เดี๋ยวมาดู ตัวนี้นะครับ มอเตอร์นะครับ ฟังเสียงกันนะครับ ยกเลยนะครับ เพราะว่ามันลำเล็กนะครับ อ่านะครับ เสียงจี๊ดจ๊าดใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ บินขึ้นฝั่งนี้นะครับ เพราะว่ามาคนเดียวนะครับ ก็คือตั้งโทรศัพท์ไว้นะครับ เดี๋ยวจะวิ่งแท็กซี่ให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะวิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวตั้งตัวกล้องนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามาคนเดียวนะครับ นี่นะครับ ถือก่อนนะครับ บินคนเดียวนะครับ ถ่ายคนเดียวด้วย อ่า นี่นะครับ มันอาจจะลำเล็กไปนิดนึงนะครับ มันอาจจะมองยากหน่อย นะครับ เดี๋ยวจะบินลงมาต่ำๆนะครับ แบตก้อนเล็กนะครับ อาจจะได้ทีมทีมกดหัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันค่อนข้างจะเบานะครับ อาจจะต้องได้ทีม กดหัวนะครับ ไม่รู้เห็นไหมนะครับ อยู่ในโทรศัพท์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เพราะว่ามันขึ้นไปสูงนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันลำเล็กนะครับ มัน บินขึ้นค่อนข้างจะง่ายนะครับ นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลงมาอีกนิดนึงครับ เดี๋ยวบินลงมาอีกนิดนึงครับ ก็น่าจะเห็นอยู่นะครับ อ่า พอดีเลย นี่นะครับ อีกนิดนึงนะครับ บินมือเดียวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ อ่า ปล่อยมือเลยนะครับ นี่ ปล่อยมือไปเลย <laughs> ดูมันนิ่งไม่นิ่งนะครับ ปล่อยมือเลย นี่ครับ ปล่อยปล่อยแช่กันยาวๆไปเลยนะครับ อ่ะ ปล่อยกันไปเลยนะครับ เหมือนบินบินด้วย จี พี เอส อ่ะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะบินกลับมาแล้วก็ปล่อยรีโมทนะครับ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ ประคองนิดนึง อ่ะ ปล่อยไปเลยนะครับ คันเร่งไม่เยอะนะครับ เนี่ยนะคันเร่งนิดเดียว เนี่ย บินแช่กันยาวๆเลย ปล่อยมือกันไปเลยนะครับ นี่นะครับ อ่า ปล่อยมือยาวๆเลย อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวบินกลับลงมาให้เห็นก่อน สูงเกินไปก็ไม่ดีนะครับ เครื่องบินมันลำเล็ก หลบรถแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ โอ้โห แป๊บหนึ่ง นะครับ มันก็จะลำบากหน่อยนะครับ บินคนเดียว มาแล้วหลบรถนะครับ เมื่อกี้หลบรถ <laughs> โคตรลำบากเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะผ่านหน้ามาให้ดูจริง แบตก็เล็กนะครับ ประมาณแปดร้อยห้าสิบมิลลิแอมป์มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ประคองมาก่อน มีลมนิดนึงนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตก นี่นะครับ เบาๆเลยนะครับ คันเร่งดูคันเร่งได้นะครับ นิดเดียว บินได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัด มาให้ดูนะครับ ฟังเสียงมอเตอร์คู่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อัดร้อยแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวจะอัดผ่านหน้ามาอีกรอบนึงนะครับ อ่านร้อยนะครับ นี่นะครับยี่จ้าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงนะครับ ชึบ เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ มีรถด้วย ลำบากจัง <laughs> นะครับเดี๋ยวผมวนแป๊บหนึ่งนะครับหลบหลบมอไซค์นะครับ มอไซค์มาทางนั้นพอดีนะครับ เดี๋ยวไปตั้งลำแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันอยู่ไกลนิดนึงนะครับ อ่าเลยไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง กำลังเอาเครื่องกลับนะครับ เลยไปไกลไปนิดนึงนะครับ ตามลมพอดี อ่ะ นี่นะครับ คร่าวๆนะครับ เจ้าตัวเล็กนะครับโอเคนะครับถือว่าบินดีใช้ได้เลยนะครับกับแบตเตอรี่ก้อนเล็กนะครับอาจจะบินนานไม่ได้นะครับประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับถ้าความจุมันน้อยนะครับ ควรจะใช้อยู่ประมาณสักพัน พันถึงประมาณพันสามก็ได้นะครับนี่นะครับ โอเคครับ